นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง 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 นับหนึ่ง นับสอง เดี๋ยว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 เรียกประกันก่อนค่ะมันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป้า เป็นแมนว่ะ เออ อ้าว อ้าว ฟองแล้วอะไรอีก แล้วมองหน้าเขาแล้วยังไงเขาดูแล้วเขาน่ารัก ตรงไหนที่ว่าเขาน่ารักเนี่ยที่มองเขามาสองรอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ตรงรถบอกให้แยกก็ไม่แยก ตรงไหนตรงไหน ฮะ
โหพี่นุ่นคิดได้เนาะ
อ่ะ โอเคโอเคครับเดี๋ยวขอเป็น อีกคู่หนึ่ง
มาพักนี้เริ่มจะปล่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยแต่บางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นหนึ่งจากคอทั้งที่ห้อยอยู่พอควงไกลไปเที่ยวในผับพอลูกปั๊บชีเริ่มมาอ่อยพอสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวัง
เอาละวะคามือเลยอ่ะคามือเลยอ่ะไม่ได้แกล้งนะอันนี้ไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งอยู่ที่ใครคะโดนัท
แป้งครับชูแป้งครับชูแป้งทุกคนชูแป้งครับ
โดนัท โดนัทกับชูแป้งชูแป้งนะคะเสร็จแล้วเทใส่มือก่อน ยังไม่ให้เลือกเทใส่มือก่อน
เปิดฝาเหยาะ
นะ เทเนี่ยคิดเวลาคิดหน้าคิดหลังดีๆตอนจะเทเนี่ยนะคิดไว้ดีๆนะคะโดนัทไหนดูดิดูดิแค่ไหนอย่าป้ายคนทางซ้ายเยอะนะ
เบา
นะดูนิดนึง
ๆเอานะเอานะมีให้เลือกครับ1
ดูแลคนอื่นด้วย
ถึง 6 1 ถึง 6
นะครับ แผ่นป้ายแผ่นป้ายอยู่ในมือพี่นาฏแล้ว อยู่ในมือพี่นาฏแล้ว แต่เราอยากให้พี่แบงค์เล่นด้วยอ่ะพี่แบงค์เข้าไปเล่นได้ป่ะ เราอยากให้พี่แบงค์เชิญพี่แบงค์นิดนึงเลือกเอาพี่แบงค์ใกล้สาวอยู่แล้วเราแนวเราต้องใกล้สาว
เชิญครับเชิญครับ รอบนี้ให้เกียรติสุภาพสตรีครับสุภาพสตรีเป็นคนเลือกเบอร์อะไรเอ่ย1
อ่ะ
ถึง 6 เบอร์ 3นะครับ
3ใช่ไหมคะ 3ให้แปะน้องใหม่ที่ใส่แว่นตา1คน
เอาวะเอาวะเอาวะ เออเออเออสบายใจแล้วเว้ย โอ้โห
และมีเดี๋ยว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
option เพิ่ม option เพิ่ม option
ตามมารังควานให้จัดการต่อหน้าต่อไปเธอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อาย อย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักต้องแรงจะหายก็ต้องลองหัวแรกไม่ต้องกลัวว่าอกจะหัก
ชูแป้งครับใครถือแป้งชูแป้งครับถือแป้งชูแป้งครับโอ้โห
สุภาพสตรีเหมือนเดิมป่ะ
ท่านพินิจท่านพินิจ พี่จินครับมี1 2 4 5 6ครับ ข้อไหนดีครับ เบอร์4ครับเบอร์4
เบอร์ 4นะคะให้ปะน้องใหม่ผู้หญิงคนแรกที่อยู่ติดกับตัวเองด้าน
เอาละด้านซ้ายมือครับ
ซ้ายมือ ซ้ายมือของเรานะคะ
เอาละวะเอาละวะ เอาละเข้าทางพี่พศเลยอ่ะ โอ้โห ซ้ายมือครับ
ซักกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณวันฉันใส่ๆเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลูกปั๊บชีเริ่มมาอ่อยพอสะพานทำหน้ามาห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวัง
อ้าวชูมือครับชูครับใครถือแป้งชูมือครับชูไว้ครับใครถือแป้งชูไว้ ชูนะครับชูครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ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 ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอา
โอ้ยต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดแล้วเนี่ยว่าใครไปรอด
เอ้ยอ่ะ โอ้โห กันเองครับกันเองกันเอง
ครบยังเอ่ยครบยังเอ่ย
เหลือหนึ่งเหลือเบอร์หนึ่ง
ครบยังครับ
เหลือเบอร์หนึ่ง
เหลืออีกเบอร์หนึ่งนะครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับ
เหลือสองพี่หนึ่งสองยังไม่ออก
เหลือสองเหลือสอง
เหลือสองรอบครับเหลือสองรอบเอาไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนได้ทุกคน คู่นี้เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้คู่นี้เอาใหม่ไอ้เดี๋ยวไอ้คู่นี้หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
หนูรู้สึกว่าคู่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวไอ้คู่นี้หันหน้าเข้าหากัน ไอ้เอแบมือเอแบมือพัดแบมือเอเทให้พัดพัดเทให้เอ แบ่งกันไป มีหนึ่งกับสองเลือกเอาหนึ่งกับสองเลือกเอา มีหนึ่งกับสองเลือกเอา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยพัดโมโหอะไรป่ะ
เปิดให้ดีนะอย่าเปิดเนะเปิดดูดีๆนะ
เปิด ดูครับเปิดดีๆครับ เดี๋ยวเช็คนิดนึง
เอามีเช็คเรตติ้งเฮ้ยเอาละเอาละ
เช็คนิดนึงครับ พี่แช่เช็คนิดนึงเข็มขัดไม่มีหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ยเข็มขัดไม่มีด้วยเกงในไม่ใส่ต่างหาก
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เฮ้ยมันอยากโดนจิ้มมันถอดเข็มขัดว่ะเฮ้ยมันลงเฮ้ยมันลงเฮ้ยป้าพวกน้องจะสุดยอดว่ะ
สุดยอดสุดยอดลงทุนมากเลยอ่ะ
นี่เต็มนะคะแนนความมีส่วนร่วมเนี่ย
สุดยอดสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ได้
คนที่ไม่ใส่เข็มขัด
อ่าต่อไป
ต่อไปฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ผู้หญิงที่สวยที่สุดในรอบนี้ค่ะ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในรอบนี้ค่ะ
เอาละเว้ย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 
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในรอบนี้ค่ะ
ไอ้ ไอ้พวกนี้ไม่เข้าท่าเข้าทางนะนี่ช่วงนี้พิจารณาขั้นแทนที่ชี้โพงชี้ฝ่ายไม่ชี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้จิ้มเท่าไหร่เฮ้ยดูไอ้หนุ่ยมันทำดีวะ มันไม่คิดจะไปจิ้มใครมันก็ชัดเจนนะ
เอาก็สวยที่สุดไง
เป็นคนมีความชัดเจนว่ะ
ชัดเจนชัดเจนทุกอย่างชัดเจน
ฮะ เดี๋ยวปอง
บอก
ตกลงปองจิ้มนุ่นหรือจิ้มใคร หรือจิ้มไอ้หนึ่งจิ้มเฮ้ยแล้วดูปองมั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจ
ปองแบบกูไม่สนจิ้มไม่ผูก็จิ้มไปแต่จะจิ้มไอ้หนึ่งอ่ะทำไมอ่ะใครทำไมอ่ะ
ใครอยากจิ้มจิ้มไปอันนี้เรามองด้วยเราเอง
ทุกคนยืนนั้น เขาจิ้มไอ้ภูหมดแต่ปองบอกกูไม่รู้กูจะจิ้มไอ้หนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้หนึ่งสวยสุด
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
โอเคนะคะคนเดี๋ยวนะฟังนะคนที่ถูกจิ้มยืนขึ้นคนที่เป็นแฟนคลับของเขานั่งลงค่ะ
อ้าวแฟนคลับคนที่ถูกจิ้ม
แฟนคลับนั่งลงค่ะคนที่ถูกจิ้มอ่ะคนที่สวยที่สุดอ่ะยืนขึ้น
ยืนไว้ครับยืนไว้ครับ
ยืนขึ้น
ยืนไว้เดินเนียน ลุกได้กำได้
ยืน ได้ รูปได้
ลุกได้กำได้
แต่อย่าเอาไม้แย่รู
จะเอาไม้แย่รู
โอเคขอบคุณน้องๆมากค่ะ ขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับน้องจักรค่ะ โอ้ยสูสีสูสี เฮ้ย
เฮ้ยออกนอกหน้าเฮ้ยออกนอกหน้าว่ะพี่เล่นเบอร์ซาวเหรอเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห
ที่มันเสียง มันดูแบบว่ามันนะโอเคโอเคโอเคครับเหมือนเดิมเราจะทำหนังสือนิตยสารอีกอันนี้เราจะไปออกหนังสือผู้ชายมันชื่อหนังสืออะไรนะ